อย่าคิดว่าความตายจะจบลงง่ายๆ บางวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา นั่นคือผีตายโหง วิญญาณอาฆาตที่จากไปอย่างกระทันหัน ด้วยเหตุร้ายแรง ทั้งอุบัติเหตุ ฆาตกรรม หรือการตายแบบไม่ถึงคาด สร้างแรงอาฆาตมหาศาล พวกเขาจะสิงสถิตณจุดเกิดเหตุ คอยตามหลอกหลอนและพยายามดึงคนกลับไป เล่ากันว่า พลังผีตายโหงน่ากลัวนัก พร้อมนำหายนะสู่ผู้ที่ลบหลู่เสมอ แล้วคุณล่ะ เคยสัมผัสได้ถึงพลังงานเร้นลับรอบตัว หรือไม่เคยเลย